Guys, we are back with a Wedding Plan, the series, episode 7. This is the official finale, but we are getting a special episode. But special episode, if it's the same as Love in the Air, it's just kind of a little continuation, but it's not part really of the story. So this is gonna be the finale. I'm excited. It's quite short, 45 minutes. Today we're gonna deal with the moms, with the wedding. I have no idea where this is gonna go, but let's see. I mean, let's go. Guys, if you're watching this on YouTube, it's on your cut version of my reaction with a small screen. If you want a full uncut big screen, make sure to join my Patreon. I'm uploading almost all my reactions only there now. So make sure to join and let's go.
ยี่หวาอยู่ไหน
ไม่ทราบครับ พวกเราก็ตามหาคุณยี่หวากันอยู่ครับ
เออคืออิ่มก็ไม่อยากจะพูดอย่างนี้หรอกนะคะ แต่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้าไม่เกิดเหตุสุดวิสัยจริง ๆ อิ่มก็คงจะพูดได้แค่ว่า เจ้าสาวน่าจะหนีไปแล้วล่ะค่ะ
ไม่นะ มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องหวาก็ได้
อ๋อ แล้วถ้าอย่างนั้นจะเอายังไงล่ะคะ ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะคะ เรามีเวลาไม่มากแล้วค่ะ
ฉันไม่ยอมขายหน้าแบบนี้หรอกนะ ยังไงเธอต้องไปตามลูกเธอมาให้ได้เดี๋ยวนี้
แล้วฉันจะไปหามาจากไหน
จากไหนก็ได้ จากไหนก็ได้
ทุกคนเงียบก่อนได้ไหมครับ
Please calm down. I am gay.
เจ้าสาวผมหนีไปแล้วใช่ ไหม
I will not marry her anyways.
ไม่นะ สายลม
That would have been such a good entrance.
คิดแบบนั้นนะลูก มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องหวาก็ได้ เดี๋ยวน้าจะรีบโทรหาตอนนี้เลย รอแป๊บนึงนะ
ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมให้คนของโรงแรมไปดูเช็คที่ห้องคุณยี่หว่ามา เจอจดหมายฉบับนี้ครับ
Oh, she left a note.
เอามานี่
Bye, Mom. I like girls.
ไม่นะ ไม่ น้องหวาไม่มีทางทำแบบนี้ ไม่ ไม่
นี่มันหมายความว่ายังไง ฮะ
ผมขอดูหน่อย
ตอนที่ทุกคนเจอจดหมายฉบับนี้ หวาคงบินออก นอกประเทศไปแล้ว
Yes, finally she went to another country.
แม่ คะ
Oh my gosh, they could have avoided all this if she had left in the first place.
หวา ขอโทษที่ หวาเป็นแบบนี้ ขอโทษที่ไม่ได้แต่งงานอย่างที่แม่หวัง แต่หวารักรีนค่ะ รีนคือความสุขของหวา ขอโทษนะคะ ที่หวาไม่อาจเป็นลูกที่แสนดีของแม่ได้ พี่ลมคะ หวาขอโทษ หวาไม่ควรหนีพี่ไปในวันแต่งงาน แต่หวาทนไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้หวามีความสุขกับเขา และหวังว่าสักวันพี่จะเจอกับความสุขเหมือนกัน แม้หวาจะไม่อยู่ข้างพี่แล้ว หวาก็ปรารถนาให้พี่มีรอยยิ้ม ขอโทษที่หวาเป็นเจ้าสาวของพี่ไม่ได้ เพราะหวาก็มีเจ้าสาวของหวาเหมือนกัน รัก ยี่หวา
ลม ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ทุกคนออกไปก่อนได้ไหมครับ
ลม
ผมขอร้องแหละ ผมขออยู่คนเดียวได้ไหม ผมขอละ
Shouldn't he be happy for her? She finally
ผมว่า ทุกคนออกไปก่อนเถอะครับ
did what she wanted to do.
ทุกคนเชิญทางนี้ครับ
ออกไปก่อนนะครับ
คุณแม่ เชิญทางนี้
ออกไปก่อนนะครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
เปิดประตูให้
ใจเย็นนะคะ
นี่ทุกคนคิดว่า ผมหัวใจสลายหมดเลยเหรอ ผมเนี่ยตีบทแตกเหมือนกันนะ
โห ก็คุณเล่นพูดซะเสียงเข้มว่าทุกคนออกไปก่อนได้ไหมครับ ผมอยากอยู่คนเดียว แบบเนี้ย
Why can't he tell his mom that he's gay?
แถมคุณ นะ ยังกอดจดหมายคุณยี่หวาไว้แน่น อีก
I feel like
ถ้าผมไม่กอดไว้อะผมก็หลุดขำดิ
I don't feel like he's scared to tell her. I feel like he could just tell her.
เนี่ยดู หวาไม่ได้ตั้งใจจะหนีพี่ไปวันแต่งงานแต่ว่าคิดไว้แล้วว่าจะหนีวันนี้ ถึงหวาไม่อยู่ก็ขอให้พี่มีความสุข แต่ว่าให้ผมเนี่ยใช้สถานการณ์นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วมันจะมีอะไรดีไปกว่า บทเจ้าบ่าวที่ ถูกทิ้งในวันแต่งงานอีกล่ะ
Was this the plan all along? Probably not, right?
โห นี่คุณรู้เรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยคุณลม
ผมก็รู้พร้อมคุณ นั่นแหละ
Oh, okay.
เจ้าตัวแสบเนี่ยคงคิดว่า ถ้าบอกผมก่อนนี่ผมต้องห้ามแน่เลย
Why would he stop her? Why would you stop her? I would say yes, go girl. I wonder what country they went to.
พูดถึงก็มา เลยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าบ่าวที่ถูกทิ้ง
นี่พี่ต้องทำท่าเสียใจให้ดูไหมเนี่ย แล้วนี่อยู่ไหนกัน
อยู่สิงคโปร์ค่ะพี่ลมพรุ่งนี้เราจะไปบินต่อที่อังกฤษกัน
Singapore. They're going to England!
นั่นแหละค่ะพี่ลมไม่ ต้องห่วงนะคะ
I told you! I said come here.
รินมีญาติอยู่ที่โน่นแล้วหวาเองก็ได้งานใหม่แล้ว
They listen to me. They probably watched my reaction.
เพื่อนหวากับเพื่อนพี่ลมก็อยู่ที่อังกฤษกันตั้งเยอะแยะ
ส่วนใหญ่รีนทำงานออนไลน์อยู่แล้วค่ะพี่ลม ทำที่ไหนก็ได้
แย่งกันพูดเลยนะ กลัวโดนดุใช่ไหมเนี่ย
แล้วจะดุไหม
ดุ ทำไมทำอะไรไม่ปรึกษากันก่อน
พี่ลมก็พี่ลมเล่นละครไม่เก่งนี่ ถ้าบอกก่อนแล้วพี่หลุดโป๊ะขึ้นมาจะทำไงอะ แต่ยังไง หวาก็รู้อยู่แล้ว ว่าพี่ลมอาจจะเข้าใจข้อความที่หวาเขียนไว้ ใช้ประโยชน์มันให้เต็มที่เลยนะคะ หวาจะเป็นคนผิดในสายตาทุกคนเอง
แน่ใจแล้วเหรอ
แน่ใจค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ หวาก็จะทำแบบเดิม
ยินดีด้วยนะ
เอาไว้หวากับลินใส่ชุดงานแต่งเมื่อไหร่ค่อยอวยพรก็ยังไม่สายนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยคุณป้าคงไม่กล้าที่จะพูดเรื่องงานแต่งกับพี่ลมไปอีกนานเลย
Until she does again, and then what is he gonna do?
ที่เหลือ ก็แล้วแต่ พี่ลมแล้วนะคะว่าจะทำยังไงต่อ
It's gonna happen all over again.
สถานการณ์ที่หวาสร้างให้พี่จะใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเลย
สุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ได้เจอกันสักทีนะคะ
ก็ใช่ว่าจะไม่ได้เจอกันอีกครับ ผมจะรอการ์ดงานแต่งนะครับ
มาจัดให้เราไหมคะ
<coughs> น้ำเหนือจากเดอะวิวาสแควร์เนี่ยยินดีให้บริการทุกที่ทั่วโลกเลยครับ <laughs>
โอเคค่ะ
โอเคเลยค่ะ
พูดแล้วนะคะ
ขอให้โชคดีนะคะ พี่เหนือ
โชคดีเหมือนกันนะครับ น้องรีน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะพี่เหนือบ๊ายบายค่ะพี่ลม
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย <sighs> นี่ผมควรหึงคุณไหมเนี่ย
ก็ หึงสิครับ คุณมีสิทธิ์นั้นแล้วนี่ เจ้าบ่าวที่ถูกทิ้งเนี่ย ต้องทำหน้าสลดกว่านี้หน่อยนะครับ
<laughs> ทำไงได้ล่ะผมหุบยิ้มไม่ลงนี่
ทำไงได้ล่ะ ผมก็ดันไปเข้าร่วมขบวนการกับคุณแล้วนี่
พอสบายใจแล้วก็หิวนะ ไปกินอะไรกันก่อนกลับไหม
ไปกินแม็กกันไหมครับ
Not McDonald's <laughs> again.
ได้สิ
I almost forgot.
ลม กินข้าวมาหรือยังลูก
ผมไม่หิว
อย่าทำแบบนี้สิ ลูกต้องกินข้าวบ้างนะ
ผมไม่หิวไงครับขึ้นห้องกันนะ
ลม แม่ขอร้อง
Did he move back with his mother?
อย่าทำแบบนี้เลยนะ
แม่ไม่ต้องมาปลอบ ใจผมหรอกครับ
He really needs to.
ผมไม่อยาก ได้ยินคำว่าไม่เป็นไร
I don't understand why he lives with his mother.
เพราะผมทำไม่ ได้
He's a grown man.
แม่รู้ ลูกรักกับยี่หวามาเป็น10 ปี เรื่องนี้มันทำร้ายจิตใจลูก แต่ลมอย่าลืมนะ ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใบนี้ ยังมีผู้หญิงอีกตั้งเยอะที่เหมาะสมกับลมมากกว่า
แต่โลกของผมมียี่หวาเป็นผู้หญิงแค่คนเดียวไงครับ ผมเคยบอกแม่แล้วไม่ใช่เหรอ
Oh yeah,
ว่าผมจะแต่งงานกับยี่
he has to make her believe that
หวาแค่คนเดียว คนที่เป็นรักแรกรักเดียวรัก
he's really heartbroken so she doesn't
ตลอดไปของผม ผมจะไม่แต่งงาน กับผู้หญิงคนอื่นอีก
make him marry anyone else.
ลม อย่ายึดติดสิลูก
แต่แม่เป็นคนสอนให้ยึดติดไม่ใช่เหรอครับ บอกให้รักแค่คนเดียว พอเถอะครับ ผมไม่อยากได้ยินละ
ลม ลมจะไปไหนอะลูก
ไปกินเหล้าไงครับ ให้สมกับเป็นคนที่ถูกทิ้ง
ลม ขอเถอะนะ ขอให้มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของลม ทำให้ลมดีขึ้น จะใครก็ได้ แม่รับได้ทั้งนั้น
Wait. Not so now she's gonna accept anyone? Is this where this is going? Because she sees him heartbroken, so she's gonna be fine if the other person is a guy now?
สรุปว่า คุณเนี่ยเป็นเจ้าบ่าวที่แสนน่าสงสารที่ ถูกทิ้ง
Oh my god. I don't know where this is going, I swear.
ส่วนเจ้าสาวนี่ ก็ หนีท้อง โตตามคนอื่นไป
We're halfway through.
ก็เลยมานั่งตรอมใจถึงขั้นประกาศว่าชาตินี้จะไม่แต่งงานกับผู้หญิงหน้าไหนอีกแล้ว ก็เลยมากินเหล้ายอมใจให้สมกับเป็นคนที่ถูกทิ้งน่ะเหรอ
ขออีกแก้วครับ
ผมเนี่ยนะอยากรู้จริงๆว่าคนอื่นเขาจะรู้ไหมว่าคนที่ปล่อยข่าวกับคนที่นั่งปลอมใจอยู่ตรงเนี้ยคือคนคนเดียวกัน นี่คุณถึงขั้นเอาเหล้ารดตัวเองแล้วก็เดินเข้าไปในบริษัทเลยนะ
ผมใช้น้ำตาเทียมด้วย
He's spraying alcohol on himself. Oh my god. He's dedicated. This is a method actor.
งั้น ถ้าผมบอกคุณว่าผมปวดใจ คุณจะยอมให้ผมไปค้างห้องคุณไหม
ปวดใจจริงอะ
มองหน้าผมไม่รู้หรอ
หน้าคุณเนี่ยมีแต่คำว่าตอแหล
โอ
ลม
้ ผมปวดใจจริงๆ ถ้าเกิดผมไม่ได้กินข้าวกับคุณเนี่ย ผมก็จะไม่หิว ถ้าผมไม่ได้นอนกอดคุณ ผมก็จะนอนไม่หลับ แล้วถ้าผมไม่ได้เห็นหน้าคุณเนี่ย ผมก็จะคิดถึงคุณทุกวันเลย
โหนี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าทุกวันนี้คุณนี่ร้ายกาจขึ้นทุกวันเลย
แล้วเหนือไม่ชอบเหรอครับ
นอนห้องคุณ แต่ว่าผมขับนะ ไม่ต้องเลย ดูคุณกินเหล้าดิ เยอะขนาดเนี้ยใครจะขับไหว
How many drinks has he had?
ดีมากครับ
อืม
ตอนนี้คุณก็กลายเป็นคนน่าสงสารแล้ว แล้วหลังจากนี้คุณจะเอายังไงต่อ
มาถามเลยตอนนี้เนี่ยเหนือ
ก็ผมอยากรู้ว่าพี่ลมตอบเหนือก่อนนะ
พอรู้ว่าผมแพ้ทางคำว่าพี่เนี่ยเล่นบ่อยเลยนะ
พี่ลมชอบอะก็พูดมาตรงๆ
โอเคโอเคก็ได้ก็ในเมื่อตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าผมเป็นผู้ชายที่ถูกทิ้งน่าสงสารเข็ดจากผู้หญิงแล้วแล้วก็มีคุณคนจัดงานเข้ามาเป็นเพื่อนผมคอยปลอบโยนแล้วก็ทำให้ผมเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง
That's his plan. His plan was to pretend to be brokenhearted.
บทเนี้ย ผ่านไหม
So then a guy is the only one that made him
คนเจ้าแผนการ
ว่าเขาเปิดทางให้ผมขนาดนี้แล้วอ่ะผมก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสิเพียงแต่ว่าเรื่องเนี้ยอาจจะเป็นละครยาว
be in love again.
ยาวแล้วไงผมก็บอกคุณไปแล้วนี่ว่าผมก็อยู่ข้างคุณตลอดนั่นแหละแล้วนี่คุณรู้ไหมว่าเจ๊อิมเรียกคุณว่าอะไรคนตอแหล แต่ทำไงได้อะผมก็ตกบ่วงไปกับคุณแล้วนี่
Deserved!
เหนือ
ว่าไงครับ
แทนตัวเองว่าเหนือให้ผมฟังหน่อย
ได้สิครับพี่ลม
งั้นตอนเนี้ยผมต่อได้แล้วใช่ไหม
Are we done
แล้ว
talking?
เหนือห้ามพี่ลมตอนไหนอะ แล้ว
แปรงฟันแล้วด้วย
ก็แล้ว
Leo, kiss kiss. Good morning.
พอใจยังครับ
ยัง
Choop choop.
โอ๊ย ปล่อยได้แล้ว ตัวก็โตเกะกะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ก็ที่เหนือไปปลุกพี่ตอนเช้าไง เมื่อเช้าอ่ะเหนือลงไปเอาพัสดุมา พี่เปิดดูดิ
They're here in London. They got married.
เฮ้ย
I was not invited to the wedding.
ถึงหวากับลินจะโทรมาบอกแล้วอ่ะ
<laughs>
แต่พอเห็นแบบเนี้ย ก็อดยิ้มไม่ได้เลยนะ พี่ลม
They should have invited them to the wedding. They would have flown to London probably.
ถ้าเราได้ไปร่วมงานก็คงดีนะ
I mean, he's literally her best friend
เหนือคุยกับลีนแล้ว เขาเข้าใจนะ
and the only person that knows, really knows him.
พี่เองก็ เล่นเป็นคนถูกทิ้ง อยู่
He should have flown to London to see the wedding.
ส่วนเหนือ ก็ลาไม่ได้แล้วอ่ะ แต่คืนนั้นอ่ะพี่ก็โทรไปอวยพรเขาก่อนคนแรกเลยนะ
อือหือ
เออตอนนี้พี่ก็โทรไปหาเขาสิ เขาจะได้รู้ไงว่าเราได้ของขวัญแล้วอ่ะ
อืม ตอนนี้เนี่ยที่นั่นยังมืดอยู่เลย
All right.
ใครโทรก็ได้
Time difference. Yeah, you're right. It's the middle of the night when it's morning in Thailand.
เห็นแบบนี้แล้วก็อยากแต่งบ้างเนอะ
กับใครอ่ะ <laughs> ล้อเล่นน่ะ ไว้เดี๋ยวเหนือเนี่ย จะเป็นคนขอพี่เอง
อย่าเชียวนะ
Oh.
ยังไงคนขอแต่งงานอ่ะต้องเป็นพี่ห้ามเด็ดขาด
พูดเหมือนแต่งได้อ่ะ
พี่ก็หวังว่าจะมีวันนั้นนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเหนือเนี่ย จะเป็นคนรอเป็นเพื่อนพี่ลมเองเห็นไหม เฮ้ยเขาต้องเหนือ
Breakfast is served.
โอ้ย
He's gonna propose after 6 months of knowing him.
โธ่ไม่เห็นตกใจเลย
นี่พี่ต้องแกล้งตกใจให้ไหม
หืม ไม่ต้องเลย แล้วนี่คิดอะไรอยู่อ่ะ
พี่กำลังคิดถึงงานแต่งเมื่อปีที่แล้วอ่ะ
ผ่านไปปีหนึ่งแล้วเนาะ
It's been a year?
แต่เหนือจัดงานแต่งที่นี่บ่อย
It's been a year?
ก็เลยไม่ค่อยอะไร แต่พี่ลมนี่สิ น่าจะเป็นความทรงจำที่ไม่รู้ลืมเลยมั้ง
ก็คงงั้นมั้ง แต่พี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
อ้าว
พี่กำลังคิดว่าถ้าเราจัดงานแต่งจะจัดยังไงดี
Well, you would definitely plan it.
ก็ต้องผ่านแม่พี่ไปให้ได้ก่อนเนาะ
เขายอมแล้วแหละ
พี่ลมนี่ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเหนือ
When did you say yes? Did I miss something? She definitely did not say, hey, marry a man. I'm fine with it now. I wasn't fine 2 episodes ago, but...
พี่กำลังคิดว่าตอนที่ขอเหนือแต่งงานน่ะจะพูดว่าแต่งงานกันนะ หรือว่าแต่งงานกับพี่ไหม อันไหนดีอ่ะ
ซ้อมไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอครับ
ซ้อมเอาไว้ก็ไม่สายนะ
งั้นเหนือต้องตอบพี่ว่าตกลงครับหรือว่าชิงร้องไห้ก่อนดีอะ
งั้นเหนือคิดของเหนือพี่คิดของพี่ดีไหม
<laughs> ตามนั้นครับคุณเจ้าบ่าวคุณคิดว่างานแต่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับดอกไม้แสนสวยเหมือนในเทพนิยายเอ๊ะนี่ผมเคยพูดไปแล้วหรือเปล่านะแน่ล่ะอาหารอร่อยๆก็ขาดไม่ได้ก็ผมชอบกินนี่แล้วก็ต้องเพื่อนฝูงที่มาแสดงความยินดีที่สำคัญก็ต้องมีเจ้าบ่าวและเจ้าสาวสิบางทีก็เป็นเจ้าสาวกับเจ้าสาว หรือจะเป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าวก็ไม่ผิด เพราะว่าความรักไม่ได้จำกัดเพศ แม้ว่าบางครั้งงานแต่งงานจะไม่ใช่เรื่องของคนสองคน เพราะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย แต่เรื่องของความรัก เป็นเรื่องของหัวใจสองดวง อย่างแน่นอน เหนือรักพี่ลมนะ
พี่ก็รักเหนือ
Everybody's in love. Everybody's happy.
ส่วนผมเป็นใครน่ะเหรอ ก็ wedding planner ตัวเล็กๆ ที่สอยหัวใจคุณเจ้าบ่าวมาได้ยังไงล่ะ
คนที่มันเคยรักไม่เป็น ยอมให้เธอหมดแล้วทั้งใจ ไม่รู้ว่ารักไปแล้วเท่าไง
Oh! What's this?
มีของส่งถึงคุณน้ำเหนือครับ
ผมเองครับ ของผมแน่นะครับ
ครับ ของคุณน้ำเหนือครับ
ใครส่งมาวะ
Did he say who gave me these flowers? <laughs> Like, your boyfriend? Why does he ask himself who gave me flowers? You have a whole boyfriend.
ฮัลโหล พี่ลม ส่งของขวัญเป็นเนื่องในโอกาสอะไรครับเนี่ย จริงเหรอครับ
Okay, we'll have a special episode. I don't know if the special episode is going to be next week. Well, it's over. Okay, you know what? It was a really nice series. Not my opinion, it's maybe not going to be your opinion. You know, we all have different taste. I think it was a very underwhelming series. I think even this entire last episode, it did not feel like, I mean, I keep thinking, why did they even fall in love? I don't, I feel like we needed more of them falling in love, you know, connection between them. We never saw like a really deep connection of why Lom really fell in love with Nuea. We know Nuea Really fell in love at first sight when he saw it in McDonald's. But Noah kind of like was playing games. We never, I don't know, I feel like the only really connecting moment they had was on that bridge when they were crying. But yeah, the story feels so unfinished. This series could have been really well done. Maybe they need to get like older actor. If you want to make them like CEO of a big company and wedding planner, I don't, I think they should cast someone who are like 28, 29, 30. I feel like they're literally casting younger and younger and younger and younger, and like they'll be like 19, 20 with no experience, and it's still good, but yeah, that's my thoughts. I don't really care that much about them as a couple, but it was a nice watch. Will I rewatch it again? No. But if you guys enjoyed it, I understand. It was still really nice in the end. It was a nice, fun time. But yeah, guys, let me know your thoughts, and I will see you next video. Bye!